ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ทางบ้านครับผมกันตพงศ์ธนเรืองโรจน์ นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยวันนี้ขอทำหน้าที่แทน ประธานภาคนะฮะภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็โครงการของการขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวโครงการ เที่ยวไทย 5 ภาคนะครับก็ในภาคอีสานซึ่งผมจะ นำเรียนนะฮะให้ ทางทุกท่านทราบว่าโครงการดังกล่าวเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านรองถาวนีและเกียรติไพบูลย์ที่ท่านได้กรุณามอบหมายงานชิ้นสำคัญให้เราขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวไปทั่ว 5 ภาคหนึ่งในนั้นก็ภูมิภาคภาคอีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ทางสมาคมเราก็ได้ กำหนดไว้ประมาณ 6 เส้นทางนะครับ 6 เส้นทางนี้ก็ ประกอบด้วย ทุกธุรกิจทุกภาคส่วนนะฮะของการท่องเที่ยวเช่นร้านอาหารโรงแรมที่พัก ชุมชนรถโดยสารไม่ประจำทาง และเราก็ ทำให้ครบในทุก พาหนะในการเดินทางล้อนะครับเดินทางโดยรถบัสรถตู้รถเก๋งแล้วก็เรือนะครับเรือที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในแหล่งน้ำไหนไม่ว่าจะแม่น้ำโขงหรือ สายน้ำที่สำคัญนะฮะหรือชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็ รางก็คือรถไฟนะครับเดินทางรถไฟแล้วก็ บินก็คือเครื่องบินนะบินไปบินกลับหรือจะไปรถไฟกับเครื่องบินหรือจะไปรถ บัสกับเครื่องบินหรือจะกลับรถไฟเราก็ถือว่ามีการขับเคลื่อน ในบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากที่หลังโควิดนะครับในจีนได้เข้ามา ย่ำกายประเทศไทยเราก็อาจใช้จังหวะนี้ในการฟื้นฟูนะครับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยรวมนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราก็จะมุ่งเน้นนะครับ ให้ความสำคัญไปเมืองรองแต่เราก็ไม่ได้เป็นรองในเรื่องของฐานทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวและสำหรับเมืองหลักทุกอย่างก็ขับเคลื่อนหมดนะครับแล้วก็ ทางพหุวัฒนธรรมนะครับเรื่อง ของชาติพันธุ์ ต่างๆที่มีอยู่ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราก็หยิบยกมาหมดนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องพหุทางวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของ ประเพณีที่สำคัญที่ 12 คลอง 14 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนั้น เราก็จะลงไป ในชุมชนนะ การไปเยี่ยมไปเยือนแล้วก็อุดหนุนของฝากนะฮะของดีของเด่นของดังในชุมชนให้ทั่วถึงในขณะเดียวกัน สิ่งที่กำลังจะบอกว่าเราเอง ทางสมาคมเราได้ตระหนักถึงความทุกข์ร้อนของเศรษฐกิจฐานล่างและกันในกลุ่มประกอบการก็ให้ได้รับอานิสงส์มาอย่างทั่วถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มอบหมายเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มให้เรื่องการท่องเที่ยวเราไม่ใช่ไปตัดราคาหรือไปขายราคาถูกกว่าท้องตลาดหรือโปรไฟไหม้ที่นี่ไม่ได้ทำเงินทุกบาททุกสตางค์ของททท.ที่ให้มาสร้างมูลค่าเพิ่มก็จะอยู่ในมือผู้ประกอบการกับ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยรวมนะครับไม่ใช่สมาคมมาหารายได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยเราต้องการเผยแผ่แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนให้มันเกิดกระบวนการในการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนนะครับในเรื่องยั่งยืนเนี่ยก็เป็นเรื่องของอันดับแรกก็คือข้อที่1มีความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะทำเอาขยะกลับบ้านตามนโยบายของททท. 2นอกจากเรื่องของ สุขอนามัยนะครับซึ่งอยู่ในเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็2ในเรื่องของ วัฒนธรรม รากของ ชน ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เราก็มีความหลากหลายนะครับเรื่องของวัฒนธรรมเราก็ต้องเข้าให้ถึงให้ทุกกระบวนการนะครับเรื่องที่3เรื่องของสุขอนามัย เรื่องของชามาตรฐานชาอยู่ในหัวข้อที่3นะครับซึ่งเราจะใช้โรงแรมใช้ร้านอาหารใช้ยานพาหนะนะครับแล้วก็ ใช้ชุมชนที่ได้รับมาตรฐานชา เท่านั้นนะครับเรื่องที่4นอกจากเรื่องของ ด้านสุขอนามัยก็เป็นเรื่องที่ผลประโยชน์ การที่ลงผลประโยชน์ก็คือการได้รับอานิสงส์ในทุกๆมิตินะฮะในการท่องเที่ยวเรื่องที่5เรื่องของคุณภาพการบริการนะครับ เรื่องที่5ที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด หลังจากที่โควิดคลี่คลายไปแล้วเราต้องดึงมาตรฐานนะฮะแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆหรือชุมชนท่องเที่ยวนั้นๆหรือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยรวมจะต้องได้รับผลประโยชน์โดยรวมเท่ากันนอกเหนือจาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ข้อที่7ก็เรื่องของการตลาดข้อที่8เรื่องการประชาสัมพันธ์เราจะเดินให้ครบหน้าใน ในทั้งหมด 8 ภาคส่วนเพื่อให้เกิดมาตรฐานการบริการและมาตรฐานของ คุณภาพนะครับในทุกๆแห่งก็ขออนุญาต ฝาก เรื่องของ นโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้มอบหมายให้กับ สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนำไปพาไปสู่การปฏิบัติ ที่ เดินตาม เงื่อนไขต่างๆนะครับซึ่ง เงื่อนไขต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่สมาคมน้อมรับและจะทำการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็ขอฝากเรื่องของการบริการ กับสื่อมวลชนไว้ว่ายังไงฝากช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ อันดับเบื้องต้นก็คือ 2,000 คนเนี้ยกับนักท่องเที่ยวเนี้ย ท่านไปแล้วเกิดการคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ท่านเสียไปและเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทุกๆเส้นทางในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ดีภาคเหนือก็ดีภาคกลางก็ดีภาคตะวันออกก็ดีและภาคใต้ก็ดีซึ่ง เรามั่นใจในสิ่งที่เราจะนำเสนอ ในทั้งหมด 2,000 คนนี้จะได้รับประโยชน์สูงสุดในการใช้เม็ดเงินให้คุ้มค่า กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ
กวยนะคะหลวงพ่อกวยเนี่ยอันเนี้ยถ้าพูดง่ายๆเป็นลักษณะคล้ายๆว่าหลายๆคนที่ นับถือนะคะก็จะรู้จักอยู่แล้วเพิ่งพยายามดึงจุดนี้เข้ามาเชื่อมทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นเส้นทางผ่านนะจะไม่ได้เป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วแต่ว่าเราขอบารมีท่านเข้ามาเป็นจุดเชื่อมเพื่อกระตุ้นให้คนที่รู้จักตรงนี้นะคะอย่างน้อยมากับทริปเราได้ร่วมกันในหลายๆทริปนะคะในหลายๆจุดที่เป็นไฮไลท์เริ่มต้นจุดแรกก็คือเราแวะไหว้หลวงพ่อกวยก่อนนะคะหลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อกวยเสร็จเราเดินทางไปสู่ที่จังหวัดลำปางนะคะที่จังหวัดลำปางไฮไลท์ก็คืออะไรเราก็พาไปที่พระธาตุลำปางหลวงนะคะที่พระธาตุลำปางหลวงนั้นก็จะมีตอนนี้ที่เพิ่งได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือ ทางที่ลำปางเนี่ยได้มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณโนนะคะที่วัดศรีล้อมนะซึ่งท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นสายมูแหละเนาะเป็นสิ่งที่หลายๆท่านไปก็คืออยากไปกราบไหว้ไปขอพรท่านนะคะคราวนี้เราก็เลยพยายามที่จะเอาตรงนี้เพื่อเป็นจุดดันขึ้นมานะบวกกับการที่ว่าเมื่อไปถึงตรงนั้นไฮไลท์ของลำปางคืออะไรนั่งรถม้าลำปางนะคะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปในการที่ว่าไปนั่งรถม้าชมเมืองนะคะแล้วก็พักที่ลำปางคืนหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ต่อไปที่ <laughs> เราก็ต่อไปที่ลำพูนนะคะที่ลำพูนเนี่ยก็พระธาตุหริภุญชัยอย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะแล้วก็ เป็นสะพานนะคะเป็นสะพานที่เป็นไฮไลท์ของที่ลำพูนต่อท้ายด้วยที่เชียงใหม่อันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะเชียงใหม่หลายๆท่านถ้าไปที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็ต้องไปไหว้พระธาตุดอยคำนะคะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่นั่นแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เสริมด้วยการที่ เอาสวนดอกไม้พื้นเมืองนะคะเข้าเป็นจุดที่จะไม่ให้น่าเบื่อในการที่จะมีแต่การไหว้พระอย่างเดียวนะคะเพิ่งพยายามที่ว่าจะเอาทุกอย่างให้มันรวมกันเนาะแล้วก็ดูกาดท้องถิ่นเพิ่มเข้ามานะคะหลังจากนั้นก็เท่ากับเราจะนอนที่ลำปาง1คืนแล้วก็เชียงใหม่1คืนด้วยราคาที่เราได้มานะคะจากการที่เราพยายามที่จะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าโรงแรมไหนที่เป็นโรงแรม ที่อยู่ในกลุ่มเรานะคะก็พยายามที่จะใช้เนาะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะก็ได้อยู่ที่ 4,990 บาทนะคะ 4,990 บาทนี้กับนอน2คืนราคาไม่แรงนะคะอยากที่จะฝากให้สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับพึ่งนิดนึงนะคะเพราะว่าวันที่กำหนดไว้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้รับประกาศเนาะว่าเป็นวันหยุดเพิ่มเติมเข้ามาก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ 29 30 31 กรกฎาคมค่ะสุดท้ายเลยของโครงการเรานะคะก็เลยอยากฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วด้วยความที่ว่าอย่างเพิ่งลงมาในเรื่องของทัวร์ที่ลงพื้นที่นะคะแต่ว่าด้วยทางพี่แต๊กก็จะเป็น backup ให้พึ่งอยู่แล้วคอยให้ข้อมูลมาเราพยายามทำให้สอดคล้องกับในส่วนของโครงการที่ทางการท่องเที่ยวต้องการนะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ยังมีตัวที่กำลัง เริ่มทำอยู่ก็คือที่ตัวตักบาตรเที่ยงคืนค่ะพี่แต๊กนะคะตัวตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ยทางท่านประธานภาคฝากพึ่งมานะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ถือว่า หาดูได้ยากนะคะในการที่จะทำตักบาตรเที่ยงคืนคราวนี้ก็เลยอยากจะฝากที่ว่าเราจะมีโปรแกรมหลายๆตัวนะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตส่งเข้าไปนะคะให้กับทางสื่อมวลชน ที่จะเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราเกิดในจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดรองอย่างที่บอกเมื่อก่อนน่านก็ถือเป็นเมืองรองนะคะแต่พอได้สื่อมวลชนของพวกเราเข้าไปช่วยประโคมช่วยกันนำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดน่านพอตอนนี้ทางแพร่เราเองเราก็อยากที่จะนำเสนอตัวนี้ให้เป็นเมืองรองนอกจากวัดแล้วทางแพร่ก็ยังมีวัฒนธรรมในเรื่องนี้นะคะก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะ
วิวัฒน์กูลนะคะ เป็น อุปนายกประธานส่วนการตลาดภูมิภาคภาคใต้นะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำเส้นทางภาคใต้ของเรานะคะ จริงๆโครงการนี้เราทำเพื่อที่จะให้สมาชิกในสมาคมอะค่ะได้มีรายได้ที่ผ่านมาเราก็ลำบากกันมาเยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการส่งเสริม 14 จังหวัดภาคใต้นะคะที่เป็นภาคใต้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วน ตัวที่เราอยากจะเน้นจริงๆ เราอยากเน้นเมืองรองนะคะ 9 จังหวัดที่น่าสนใจ เรามีหลายๆที่ที่เป็นเมืองรอง แล้วก็ มีอารยธรรมว่า วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วน ค่ะใน แล้วเราก็จะเน้นในเรื่องของการเข้าชุมชนนะคะ เราต้องการกระจายรายได้ไปถึง แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ชุมชนต่างๆ ให้เขามีรายได้ ไม่ว่าจะเป็น OTOP หรือว่า ในส่วนของเรือรถ ร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ทางภาคใต้เนี่ยเรามีนโยบายในการที่จะกระจายไปทั่วๆนะคะ เช่นเราใช้ร้านอาหารร้านนี้ในเบตงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ใช้แค่ร้านนี้เท่านั้น เราก็จะพยายามจะกระจายไปได้ทั่วๆทุกๆร้านนะคะ ให้ทุกๆ ผู้ประกอบการแล้วก็ทุกๆหน่วย ของภาคส่วนใดๆทั้งสิ้นให้พยายามให้ได้ รับอานิสงส์จากโครงการนี้กันได้ทั่วหน้านะคะ ส่วนความคืบหน้าของโครงการเราเนี่ยค่ะ ก็ จะ มีทั้งหมด 9 นะคะ 9 กรุ๊ปด้วยกันนะคะ ก็ออกไปแล้วประมาณ 4 กรุ๊ป ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็มีวันนี้มีเอกสารมาแล้วด้วยนะคะ ก็เราก็มีการทำ product ต่างๆนะคะ ที่มีอัตลักษณ์ทางด้านอาหาร มีอาหารถิ่น มีการสนับสนุนเรื่อง gastronomy นะคะ อะไรพวกนี้ค่ะ ด้วยเขาบอกให้คือ ในโปรแกรมอะค่ะ เราก็พยายามจะสอดแทรก ทั้งเรื่องอารยธรรม เรื่องวัฒนธรรม เรื่องความเจริญของแต่ละภาคอะไรเงี้ยเขาของแต่ละเมืองอะนะคะ เข้าไปด้วยค่ะ ก็ในส่วนของภาคใต้นะคะ ก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนไปด้วยนะคะ ฝากกระจายด้วยจริงๆกรุ๊ปเราค่อนข้างจะ 80% แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ที่ขายกัน แล้วก็พยายามจะผลักดัน ในบางตัว เช่นเบตงเส้นทาง นกแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบินตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้นกแอร์เราจะได้ต่อไหมคะนายก เรามีนกแอร์ด้วยค่ะ
เดี๋ยว ลองซ่อมนิดหนึ่งแล้วก็ในส่วนของ ถ้าสื่อมวลชน